359 3จักรพรรดิอสูร บนโต๊ะอาหารขนาดใหญ่ในห้องนั่งเล่นจางห้าวซวนได้จัดทำแผนที่ซึ่งเป็นแผนที่ของราชสำนัก อย่าเพิ่งชื่นชมมานี่กันก่อนข้าจะบอกพวกเจ้าเกี่ยวกับขุมพลังอันยิ่งใหญ่ของราชสำนักบรรพชน จางห้าวซวนพูดกับทั้งห้าคน ทั้งห้าคนรีบรวมตัวกันรอบๆตัวเขาและมองดูแผนที่ตรงหน้า ด้านบนคือทิศเหนือด้านล่างคือทิศใต้ด้านซ้ายคือทิศตะวันตกและด้านขวาคือทิศตะวันออก จางห้าวซวนชี้ไปที่ด้านบนเพื่อให้ทุกคนระบุได้ง่าย ในประวัติศาสตร์ของเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณ ผู้แข็งแกร่งก็เหมือนเมฆแต่ถึงแม้จะแข็งแกร่งในระดับจักรพรรดิอสูรก็ไม่เป็นอมตะ จักรพรรดิอสูรที่มีอายุขัยยาวนานที่สุดและเป็นที่รู้จักนั้นมีชีวิตอยู่ถึง 3,000 ปี และเป็นเพราะว่าจักรพรรดิอสูรบางตัวต่อสู้มากกว่าตัวอื่นๆ จึงเสียชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย เมื่อได้ยินเช่นนี้ถังซานก็รู้อยู่ในใจว่ามหาอำนาจอย่างจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณก็มีอายุขัยเช่นกัน ซึ่งเกี่ยวข้องกับโลกนี้เป็นอย่างมาก ถ้าไม่กลายเป็นอาณาจักรเทพมันก็เปล่าประโยชน์ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าดาวสีน้ำเงินเป็นดาวที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดที่ถังซานซึ่งเคยเป็นราชาเทพเคยเห็นมา ดาวเคราะห์ขนาดใหญ่และทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์นี้ทำให้เกิดสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังทุกประเภท ในปัจจุบันเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณครอบครองตำแหน่งที่โดดเด่นบนโลกนี้ และเขาสามารถมั่นใจได้ว่ายังมีอีกหลายเผ่าที่ยังไม่รู้จักบนโลกนี้ แต่ดูสิไม่ว่ามันจะเป็นเผ่าพันธุ์อะไรก็ตาม มันเป็นเรื่องยากที่จะมีชีวิตอยู่ตลอดไปบนโลกนี้ ไม่ว่าโลกนี้จะมั่งคั่งเพียงใดมันก็เป็นเพียงดาวเคราะห์ไม่ใช่อาณาจักรเทพหรือแม้แต่อวกาศสามมิติ ไม่ว่าจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณจะแข็งแกร่งเพียงใด หากปราศจากการหล่อเลี้ยงด้วยออร่าศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเทพ และการสนับสนุนจากตำแหน่งเทพก็เป็นไปไม่ได้ที่จะมีชีวิตอยู่ตลอดไป ทำได้เพียงมีอายุยืนยาวหลายพันปีและสุดท้ายก็ตายลง จางห้าวซวนกล่าวต่อ เป็นความจริงที่โลกนี้มีเพียงจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณเท่านั้นที่มีคุณสมบัติในการสร้างพระราชวังของตัวเองในราชสำนักบรรพชน หากจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณที่ตายไปไม่มีผู้สืบทอด พระราชวังของพวกมันจะถูกส่งไปยังผู้มาใหม่ ดังนั้นเจ้าของพระราชวังในราชสำนักบรรพชนจึงเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ สังเกตได้จากจำนวนรูปปั้นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์นั้นมากกว่าพระราชวังในราชสำนักบรรพชน นี่เป็นเพราะตราบใดที่เป็นจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณ พวกมันก็มีสิทธิ์ที่จะสถาปนารูปปั้นของตัวเองบนภูเขาศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะคงอยู่ตลอดไป เอาละข้าจะไม่พูดถึงจำนวนรูปปั้นจักรพรรดิศักดิ์สิทธิ์บนภูเขาศักดิ์สิทธิ์แต่จะพูดถึงพระราชวังที่มีในปัจจุบันในราชสำนัก ปัจจุบันพระราชวังมีอยู่ 15 แห่ง และปัจจุบันมีจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณ 16 องค์ซึ่งมีความคลาดเคลื่อนจากข้อมูลที่เราได้เรียนรู้มาก่อนหน้านี้ ผู้ที่มาที่เมืองจื่อเฉิงครั้งล่าสุดคือจักรพรรดิหงส์ผลึกที่เพิ่งได้รับการเลื่อนตำแหน่งใหม่ เนื่องจากมันเป็นผู้มาใหม่มันจึงยังไม่สร้างพระราชวังของตัวเอง และมันก็เหมือนกับราชานกยูงในการต่อสู้ครั้งนั้นมันได้รับบาดเจ็บสาหัส และคาดว่ามันคงไม่สร้างพระราชวังไปอีกระยะหนึ่ง เมืองหลักแต่ละเมืองมีความเกี่ยวข้องอย่างใกล้ชิดกับจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมจักรพรรดิหงส์ผลึกจึงต้องการโค่นล้มเมืองจื่อเฉิง เนื่องจากเป็นการดำรงอยู่ระดับสูง การฝึกฝนจึงต้องใช้ทรัพยากรสนับสนุนจำนวนมหาศาล แม้ว่าเมืองจื่อเฉิงจะอยู่ห่างไกลและไม่ได้อุดมไปด้วยทรัพยากร แต่ก็เรียกได้ว่าร่ำรวยมากเพราะเผ่าอสูรกวางวิญญาณและเผ่าอสูรกวางทอง จึงเป็นเรื่องธรรมดาที่ราชสำนักบรรพชนจะทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นกับเรื่องนี้ วันนี้ข้าจะบอกพวกเจ้าในรายละเอียดว่าใครคือจักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณทั้ง 16 วง จำไว้ว่าสิ่งนี้สำคัญมากสำหรับพวกเจ้า ก่อนอื่นมาเริ่มกันที่เผ่าอสูรกันก่อนเผ่าอสูรปัจจุบันหากนับรวมจักรพรรดิหงส์ผลึกก็มีจักรพรรดิอสูรทั้งหมด 9 องค์ ในหมู่พวกมันบางตัวพวกเจ้าก็อาจไม่เคยรู้จัก เช่นจักรพรรดิมังกรผลึก เมื่อได้ยินชื่อนี้ทั้ง 5 คนนำโดยถังซานก็แปลกใจเล็กน้อย จากความทรงจำของพวกเขาชื่อนี้อยู่ห่างไกลจากชื่อของจักรพรรดิอสูร จักรพรรดิมังกรผลึกในตอนนั้นได้รับการยอมรับว่าแข็งแกร่งที่สุดจากทั้งสองเผ่าของทวีปนางฟ้า มันมีอายุยืนยาวกว่า 2,000 ปีแม้แต่ในสภามันก็ไม่ค่อยปรากฏตัว ในตำนานกล่าวว่าจักรพรรดิมังกรผลึกทรงพลังที่สุด มันเป็นมังกรที่กลายพันธุ์จากเผ่ามังกร ไม่มีเพศและไม่สามารถสืบทอดได้ เป็นการดำรงอยู่ที่ไม่เหมือนใคร เผ่ามังกรผลึกจึงเริ่มต้นจากมัน และมีแนวโน้มมากที่จะจบลงที่มัน เรื่องนี้คล้ายกับจักรพรรดิกวางเจ็ดสี อย่างไรก็ตามทักษะพลังสายเลือดของจักรพรรดิมังกรผลึกผู้ทรงพลังคือการจำลองแบบสมบูรณ์ ด้วยทักษะนี้มันจึงถูกเรียกว่าผู้ทรงอำนาจ มีตำนานกล่าวว่าต่อให้จักรพรรดิอสูรตัวอื่นๆรวมกันอย่างมากพวกมันก็ทำได้แค่เอาชนะแต่ก็เป็นไปไม่ได้ที่จะสังหารมัน การดำรงอยู่ที่ไม่เหมือนใครนี้ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของทวีปนางฟ้ามาตลอด 2,000 ปี จักรพรรดิมังกรผลึกผู้กุมอำนาจทุกอย่าง หลังจากที่จางห้าวซวนพูดนอกจากถังซานแล้วอีก4คนก็รู้สึกถึงแรงกดดันมันจะทรงพลังมากเพียงใดถึงมีการให้ฉายาที่น่าสะพรึงกลัวเช่นนี้ จางห้าวซวนกล่าวต่อ ในบรรดาจักรพรรดิอสูรทั้ง9องค์องค์ที่สองคือองค์ที่พวกเจ้าอาจเคยได้ยินชื่อมาก่อน มันควบคุมโชคจึงถูกเรียกว่าบุตรแห่งโชค และเป็นผู้เผยพระวจนะของทั้งเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณ นั่นคือจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ ในอันดับโดยรวมของเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณ มันอยู่ในอันดับ3หากนับจากจักรพรรดิวิญญาณ แต่สำหรับจักรพรรดิอสูรมันมีอันดับ2และมันมีชื่อเสียงมากกว่าจักรพรรดิมังกรผลึกเสียอีก หากในแง่ของความแข็งแกร่งจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์สามารถกล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาสองเผ่าทั้งเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณ เพราะโชคที่มันควบคุมคือสิ่งที่จักรพรรดิอสูรและจักรพรรดิวิญญาณปรารถนา ดังนั้นมันจึงมีชื่อเสียงมากที่สุดและไม่มีใครอยากทำให้มันขุ่นเคือง เมื่อฟังเรื่องราวของจางห้าวซวน ติงไปอดไม่ได้ที่จะกำกำปั้นไว้ ราวกับว่ามีออร่าวูบวาบอยู่ในดวงตาของเขา จางห้าวซวนกล่าวว่า จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ยังเป็นที่รู้จักกันในนามบุตรแห่งโชค ตามตำนานมันเป็นผู้รับผิดชอบโชคชะตาของทวีปนางฟ้าทั้งหมด ตราบใดที่มันดำรงอยู่ทั้งสองเผ่าของทวีปนางฟ้าจะโชคดีอยู่เสมอ แล้วถ้ามันตายล่ะครับ กู่ลี่ถาม ก่อนที่จางห้าวซวนจะตอบถังซานยังคงครุ่นคิดต่อไปและกล่าว ในกรณีนั้นบางทีโอกาสของมนุษยชาติอาจจะมาถึง เมื่อกู่ลี่ถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ซึ่งเป็นบุตรแห่งโชคตายและถังซานตอบเขาว่าบางทีโอกาสของมนุษยชาติอาจจะมาถึง ทันทีที่เขาพูดแบบนี้ทั้งห้องก็เงียบลงทันที ติงไปอดไม่ได้ที่จะกล่าว ไม่ใช่ว่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จะมีทายาทหรือ จางห้าวซวนกล่าว น่าจะมีบางทีอาจเป็นเพราะการเป็นบุตรแห่งโชคชีวิตของจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จึงไม่ยาวนาน จักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์จะตายเมื่ออายุประมาณ500ปีเท่านั้น แต่ชนรุ่นใหม่ในเผ่าของมันก็ยังคงประสบความสำเร็จในการเป็นจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์ อย่างไรก็ตามในตำนานจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์สามารถสืบทอดได้เสมอ หลังจากการตายของรุ่นเก่าจักรพรรดิจิ้งจอกสวรรค์รุ่นใหม่ก็จะปรากฏขึ้น ถังซานฟังโดยไม่พูดอะไรอย่างครุ่นคิด จางห้าวซวนกล่าว ข้าจะดำเนินการต่อชื่อของจักรพรรดิอสูรองค์ที่3คือจักรพรรดิหงเพลิง มันเป็นผู้ที่มีอายุขัยยาวนานที่สุดในบรรดาเผ่าอสูรและเผ่าวิญญาณ ซึ่งหมายความว่ามันมีชีวิตยืนยาวมากที่สุดใน3จักรพรรดิอสูร ในช่วง 1,000 กว่าปีที่ผ่านมาจักรพรรดิหงเพลิงเป็นการดำรงอยู่ที่ทรงพลังมาโดยตลอด และอสูรหงเพลิงนั้นเป็นราชวงศ์ของเผ่าอสูรหงส์ทักษะพลังสายเลือดที่ทรงพลังที่สุดของพวกมัน คือเกิดใหม่ ตามตำนานเล่าว่าตราบใดที่เผ่าอสูรหงเพลิงอยู่เหนือระดับเทพ มันก็จะมี9ชีวิตหลังจากเกิดใหม่9ครั้งพวกมันถึงจะตายอย่างแท้จริง และการเกิดใหม่แต่ละครั้งพวกมันจะแข็งแกร่งขึ้นและข้อมูลเกี่ยวกับจักรพรรดิอมตะองค์นี้มีน้อยมาก และไม่รู้ว่าพลังการต่อสู้ที่แท้จริงของมันกับจักรพรรดิหงส์ผลึกต่างกันแค่ไหน และอันที่จริงจักรพรรดิอมตะมีชื่อเสียงมาจากทักษะเพลิงสวรรค์และทักษะนี้ก็เป็นที่รู้จักว่าเป็นเปลวเพลิงที่ร้อนแรงที่สุด สามารถเผาได้แม้แต่ท้องฟ้า